ที่เห็นได้นานเอาอย่างต้องถอยออกมา พอถอยมาเสร็จฉันก็เดินเดินเดินฉันไม่เติม ไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเบียน6 ไปแล้ว ใช่ถูกต้องทะเบียน60 6103
ก็คือตอนนี้เขาก็ รับสารภาพบางอย่าง บางอย่างก็ ยังไม่รับ แต่ว่าในที่เกิดเหตุก็มีแต่เพียงแต่ผู้ตายผู้เจ็บ แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสอง ครับ ก็ วัตถุพยานอะไรต่างๆ ก็ ค่อนข้างชัดเจนว่ามีการ ตรงนี้เป็น killing zone แล้วมีการ ฆาตกรรมที่นี่ครับ แต่ละครั้งผู้ต้องหาก็จะ ให้การแบบวกวน ไม่มีการสอดคล้องกัน ก็วันนี้ก็ให้การอีกอย่างหนึ่งว่าปืนอยู่ในรถ อยู่แล้ว ก็ให้ผู้ต้องหาชี้หมดแล้วว่าปืนอยู่ในรถ แล้วก็มีอาวุธมีดที่ใช้ ทำร้ายร่างกายอยู่บนรถครับ ก็น่าจะเป็นขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องหนี้สินเนี่ยครับ ก็มีการพากันมาจากพื้นที่สน.บางซื่อนะครับ แล้วก็ มาถึงเกิดเหตุ แล้วก็มีการแยกกันผู้ตายเจ็บยังอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสอง หนีไป ที่บ้านพักที่หนึ่งที่แสมดำแล้วก็ไปถูกจับที่พัทยา
มูลค่าเงินที่เขาขัดแย้งกันนี่มันจำนวนกี่บาทเท่าไหร่เนี่ย
ก็ประมาณ 3 ล้านกว่าบาท
3ล้านกว่าบาทนี่คือโอนสำเร็จแล้วยังครับ
ครับ มีโอนสำเร็จแล้วยังมีการแยกบัญชีโอนครับ ผู้บาดเจ็บก็ผ่าตัดเอากระสุนปืนออกจากเข่า มีกระสุนปืนที่ เข่า2 นัด
มันพบหรือเราพบ